ครับโบขา
เป็นยังไงบ้าง
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงครับกับความรักครั้งนี้ของคุณอ๊อฟ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืม
เออ
ยังคุยกันแบบในฐานะเพื่อนอยู่
อืมพูดดังๆหน่อย
ค่ะก็ตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะยัง
ขยับขึ้นหน้าอีกได้นะลูก
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็คุยกันในฐานะเพื่อนอยู่
ไปรู้จักสนิทสนมกันมาได้ยังไงครับไปเจอกันได้ยังไง
ก็คือในกลุ่มพวกเพื่อนๆเขาจัดทริปกันแล้วก็เลยได้ไปเที่ยวกันแล้วมีโอกาสได้เจอกัน
เออ
<laughs> เขาจีบเราเหรอคะหรือยังไง
จีบ <chuckles> จีบไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมไม่มี
เออ
sense ที่ผู้หญิงที่จะไม่มี sense ผู้หญิงเหรอปกติแบบผู้หญิงโดนจีบเขาจะรู้นะเธอ
หนูว่าอันนี้ต้องฝากพวกพี่ๆไปถามเขาหน่อยแล้วกันนะคะ
เออ แล้ววันนี้โบได้บอกไหมครับว่าจะเจอพี่ๆแล้วก็จะได้มาเปิดใจเพราะว่าต้องโดนถามแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะเพราะว่า ไม่ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
อืมเราไปเขาเรียกว่าเขาเรียกอยากศึกษาพูดคุยกับเขาอยากไปทำความรู้จักเขาเราโดนใจเขาตรงไหนสำหรับตัวฝ่ายชาย
อืมฝ่ายชายเขาน่ารักดีคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หรือเขาจีบน้องโบแล้วแล้วโบไม่รู้เพราะว่าเขาเป็นคนขี้เล่นด้วยสำหรับตัวพี่อ๊อฟเอง
เออด้วย
ใช่ก็ได้ยินข่าวมาบ้างอยู่แต่ก็ ขอศึกษาเป็นเพื่อนกันไปก่อน
อืมอะไรถึงทำให้ยังไม่แน่ใจที่จะแบบตอบตกลงว่าเขาจีบ
อืม
มันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ
เออ
เออ
ก็เลยแบบอยากดูไปก่อน
อันนี้รู้จักกับเขามานานขนาดไหนครับผม
ก็ หลายเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังกังวลอะไรไหมครับคุยกับเขา
<chuckles> ก็ไม่ค่ะ
เออ ก่อนหน้านี้เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวเขามาไหมครับหรือว่าที่เราไม่กล้าที่จะพูดหรือเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะเรื่องข่าวของตัวเขาเกี่ยวไหม
เหมือนเพื่อนส่งมาให้ดูบ้างแต่ก็ ยังไม่ค่อยอยากไปดูข่าวเขาเท่าไรอะก็อยากคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน
อืม
อืม
คิดว่าข่าวมันจะเป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้ไหม
ไม่นะคะเพราะว่ามันคืออดีตแล้วมันหนูไม่โฟกัสตรงนั้น
เวลาเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาเป็น moment ไหนคะ คลั่งรักไหมคะหรือยังไง
ก็น่ารักดี
เออ service เราดีไหมคะ
ก็ดีค่ะแบบ take care ดูแลดี
อืม
เราชอบผู้ชายเจ้าชู้ไหมครับ
ไม่ <chuckles>
<laughs>
เพราะเขามีข่าวว่าเขาเจ้าชู้ไง
เออ
แต่เขาก็ยังไม่เคยเจ้าชู้ให้หนูเห็นนะ
อ้าวแล้วหนูกลัวไหมกับผู้ชายเจ้าชู้
อ่า
ไม่ค่ะไม่กลัว
อืมเราเอาอยู่เหรอคะหรือยังไง
เลิศมาก
ก็ หนูไม่ค่อยกลัวอะไรแบบอย่างเงี้ย
เรามีวิธีปรับผู้ชายเจ้าชู้ยังไงครับสำหรับตัวเรา
อืม ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
เออ
เออ
แต่มีวิธี ในตัวเองอยู่แล้ว
มีวิธีใช่มีวิธีในแบบของเรา
เราเจอกันบ่อยไหมอะโบ
เออ
ก็บ่อยนะคะช่วงนี้เจอกันบ่อย
หรือหรือช่วงนี้หนูได้ขออะไรเขาไหมแบบว่าให้เขาทำตัวแบบหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
อืม
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดเราจะ ลองศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีข้อตกลงกันไหม
ไม่ ไม่ค่ะคือ ตอนนี้ที่เจอกันบ่อยคือส่วนมากคือกลุ่มเพื่อนจะไปกันแบบมีแต่เพื่อนๆมากกว่า
อืม อืมให้เพื่อนช่วยสแกนเหรอคะหรือยังไง
โอ้โฮทุกคนก็เชียร์หมดแหละแต่ว่าหนูขอดูก่อนแล้วกัน
<chuckles>
ถ้าเพื่อนเชียร์อย่างนี้แล้วครอบครัวเราเป็นไงบ้าง
อืม
ครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่าแล้วแต่หนู
เออแล้วคิดว่าสมมติวันหนึ่งถ้าสมมติเราได้เป็นแฟนเขาจริงเราเอาเขาอยู่ไหม
ก็น่าจะนะคะ
เออ
<laughs> คืออันนั้นมันเป็นในอนาคตไงคือตอนนี้ก็โฟกัสที่คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน
อืม
เป็นแบบเพื่อนเขาตรงสเปคหนูขนาดไหน
ถามว่าสเปกไหมคือเขาเป็นคนน่ารักมากกว่า ค่ะ
เราชอบผู้ชายน่ารักอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
ผู้ชายน่ารักคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรายังไม่กล้าแบบว่าเออเปิดตัวหรือว่าพูดได้เต็มปากเงี้ยเพราะเรากลัวทัวร์ด้วยหรือเปล่าคะ
เปิด พูด
ก็มีส่วนค่ะเพราะหนูอยากอยู่แบบเฉยๆ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แล้วตัวพี่อ๊อฟเองอยากเปิดตัวไหมครับเราได้คุยกันไหม
ไม่แน่ใจค่ะอันนี้รบกวนพวกพี่ไปถามเขาได้ไหม
เราเตรียมตัวในการรับทัวร์ยังไงบ้างคะ
ก็ ยังไม่ทราบเลย
เออเออแต่ก็แอบกลัวอยู่
แอบกลัวค่ะเพราะว่าคือหนูแบบ คือยังไม่อยากไปโฟกัสอะไรแบบอย่างงั้นนะไม่อยากให้ใครมามองเราแบบว่าเฮ้ยเขาเพิ่งมีข่าวไปแล้วเราเป็นคนเข้ามาแบบตอนณตอนเนี้ยก็เลยแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อน
อืม กลัวไหมวันนี้ถ้าสมมติเราให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นออกข่าวไปแล้วก็เขาจะมาเปิดวงเปิดวาร์ปเรานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
เออ โอเคเออ
อันนี้เราเคยคบอ่ะขออนุญาตถามเราเคยคบคนในวงการมาก่อนหน้านี้ปะ
ต้องกด
ก็เคยมีบ้างค่ะอดีต
อืมแต่ว่ากับคนนี้ก็คือ
อืม
คาดหวังขนาดไหนครับ
ยังค่ะคาดหวังเป็นเพื่อนไปก่อน
อืมต้องใช้เวลาในการ
ใช่คงอีกนาน
ตรงนี้ ขนาดไหนที่เราตั้งไว้
สักปีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ปีเลยเหรอ
คุยๆไปก่อน
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับหมายถึงว่าที่เราคุยเราบอกว่าหลายเดือนกี่เดือนประมาณ6-7
<chuckles>
เดือนไหม
4เดือน
4 เดือนโอ้
4 เดือน
ค่ะ
แต่พี่อ๊อฟรอได้ใช่ไหม
เออ
ฝากถามด้วยนะคะ
ได้
นี่เขาต้องผ่านด่านอะไรเราเป็นพิเศษไหม
ไม่มีนะคะ
อืม ทำให้เราเชื่อใจอย่างนี้เหรอ
<laughs> มี
ไม่
รู้จักเพื่อนแล้วรู้จักครอบครัวกันยังครับ เขาพาไปที่ชัยนาทยังครับ
ชัยนาทยังแต่มีพาเจอคุณแม่บ้าง
อ๋อครอบคุณแม่เขาด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วตัวโบครอบครัวโบล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็เจอค่ะ
แม่เขาเป็นไงบ้าง
แม่น่ารักคุณแม่จอยน่ารักค่ะ
เออเขาต้อนรับเป็นไงบ้างครับลูกสาวคนใหม่
อืม
ดีค่ะตอนนั้น
เออเขามีแซวไหมครับว่าที่ลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยังค่ะ
เออยัง
พอเจอคุณแม่ก็อ๋อเพื่อนเพื่อนอ๊อฟนะคะอะไร
อืม <chuckles> แต่คน
<laughs> มีแบบว่ามีโอกาสไหมแบบว่ามีคุยเล่นๆนะว่าอยากกลับไปเจอครอบครัวบ้านพี่อ๊อฟที่ต่างจังหวัดชัยนาทเลย
อืม
ยังค่ะ ขอกรุงเทพก่อนดีกว่า
อ่าโอเค
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ได้ ขอบคุณครับ